ผมมาหามิตรภาพโดยการเล่น Monhun Wilds Beta รอบ สอง แน่นอนนี่คือเกมล่ามอนที่ทุกคนบนโลกรอคอย ที่ขนาด Assassin's Creed Shadows ยังเขิน เขินจนต้องเลื่อนหนีไปอีกเดือน และไม่ต้องห่วง ผมไม่เจอมอนโอริกามิแน่นอน เพราะผมเล่นบน พี เอส ห้า เออ ไป
เป็นไงตัวละครเราน่ารักเปล่าฮ่าฮ่า
เออ เหมือนนั่นเลยอ่ะ เหมือนโรสจากไอ้ไบโอแปดอ่ะ จริงๆ <laughs> อ๋อลงมาเจอเลยเหรอ
ใครๆก็บอกอย่างนี้
ลงมาเจอเลย โอเค มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี มีขี้ไหมมีขี้ไหม ต้องต้องได้ต้องได้ต้องได้ได้ตัวอื่นก่อนเนี่ย
เย้
เช็คแป๊บ
ช่างแม่งแล้วกัน
อ่ะ บวกเลยเหรอ บวกเลยนะ โอเคนะ ไป go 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 go
Sneak attack
อี อีอี มาดิ มาดิ เฮ้ย ตัวเล็กไม่เกี่ยวดิ เฮ้ย ตัวเล็กอย่า เฮ้ย เฮ้ย นี่ หนึ่ง สอง
ขมคอไหมพอหน่อยนะ
สาม อ้า หนึ่งสอง เฮ้ย อ่ะ อ๋อ โดนขี้วิ่งไปแล้ว อี เอ้ย หนึ่งสอง โอ้โหกระเด็น
เฮ้ยมุมแคบแคบไปไปมุมอื่น
หลบก่อนไหม ดูจุดยุทธศาสตร์ไม่ไม่ work
ก็บอกแล้วว่ามันแคบ
โอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เดิน
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วเฮีย
เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวกัน เอ้ย เออโอ้โหเหี้ยแรงชิบหาย มาแล้วมาแล้ว เอาเจ๋งเอ้ย มาล้มแล้ว มาเสียบเหมือนกันวะ เอ้าโห เย้ฮีโร่ซัมดิชาร์จฟินิเชอร์ ก่อนหน้านั้น reload ก่อน เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไม่ได้ฮิวขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน อ่า โอ้โหไม่โดนเว้ย โดนเจ็บ เจ็บเจ็บโอเคโดนโดน อันตีโดน ล้มล้มหรือเปล่าไม่ล้มมันมันมันแค่ท่านอนเฮ้ยนะตีแผลไหม เหี้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋ง เฮ้ยชิบ นี่ มาโดน โอเค Final Burst Slash ชื่อชื่อโคตรเท่เลย โอ้โหเหี้ย
นี่ขนาดสองดาวทำไมยังเหนื่อยขนาดนี้วะ
เออนั่นดิ ผมจำได้ว่าโดชากุมหรือว่าที่ผมเคยล่าแม่งคือโดชากุมาเวอร์ชันปกติเหรอ ชิตโอ้โห เมื่อกี้ยิงหินลงมาใช่เปล่า
ยังเห็นลงมา
ใช่แล้วเมื่อกี้ผมโดดอยู่กระกระแทกเด้งเลยแต่ เอช พี ไม่ลด กระเด้ง
คิดไปเอง อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังไม่นอนแมว เฉพาะตอนนี้ อ่าสุขภาพดีแล้ว เอ้ย อืม
มากกว่า
โอ้ไม่โดนไม่โดน Oh no Oh no แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็เออเออ Oh my god ชิบหายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นวะจำได้ว่าได้กูเต็มอยู่ไหนนะ
เมื่อกี้โดโดนท่าที่แมวหลอกว่าอาบุไนเปล่า เพราะว่าไอ้ท่าเชี่ยน
เลือดยังเต็มอยู่เลยนะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ I need back I I need back up now โอ้โห อ้ว เหี้ยครึ่งหลอด I need back up now พูดจริง
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ไอ้ใช่โอ้โหไอ้เหี้ย พ่อดูร้อยมันบัมเบิ้ลมาเหรอไอ้สัส อ่ามาละ เก่งแค่ไหนมึงเจอพลังแห่งมิตรภาพไปเว้ยโอ้โหเหี้ยเหี้ยสาหัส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 
ก่อนอื่นอะไรก่อนก่อนอื่นยาก่อนเลยนะ
แน่ดิยาดิ ดูไว้โดชากุมานี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพ เอ้ย โอ้ยเสียบไม่โดนเสียบไม่โดน เสียบ กลับแคมป์ก่อนไหมเดี๋ยวเติมไปไปไปกินกินข้าวกัน
ขอโทษนะเราได้น่าจะได้นอนแมวอีกรอบแล้วล่ะ
ไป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 มาแล้วมาช่วยแล้ว อี
I'm just kidding.
เชี่ยเลดาว อย่าไปยุ่งกับแม่ง
โอ้เฮียโอลี่ใบเดียวกันไอสัตว์
โอ้ยไปแล้วกัน ไอ้ ไอ้ เอาเป็นว่าอย่าไปยุ่งกับแม่งเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ล่าแม่งแม่งดุชิบหาย ก็คือถ้าเร็วถ้าเร็วกันแม่งโดนทีเดียวคือนอนแมว ปล่อยไป โอ้โห อย่ามาโปเกมอน battle กันแถวนี้ดิ แยกแยกหน่อยเหอะเออแยกแล้ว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 เออโอ้ โอ้ มันจะมีท่าหนึ่งที่มันแบบ โอ้โหจะใช้ทีคือหน้าคือแบบสภาพอากาศกลาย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 เป็นสีดำอะเชี่ยโอ้ยโอ้ยมันตามมาโอ้ยโอ้ย ตกใจ โอ้ย
ไม่ตามมาหรอกเชื่อเรา
อี อีอีจิ้มแม่งเข้าไปโอ้ย อีโอเคล้มแล้ว มาท่ารีไวแอคแมน โคตรเท่เลย โคตรเท่ มาเจอนี่หน่อยท่ารีไวแอคแมน โอ้ยโอเคโอเคไม่สุดไม่สุดไม่สุด ว้า โหชันโอ้ยเอาไปได้เอาไปได้ ท่าอันตรายท่าอันตราย โอเคขออนุญาตซดยาแป๊บ เห็นไปแล้วเห็นไปแล้วเห็นไปแล้ว
แต่อยากอยากจับนะแต่ไม่มีอุปกรณ์จับว่ะ
นะเบต้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมจริงค่อยลุย
หลับเหรอ
น่าจะ มีแบบ
อ้าวเฮีย
หลับแต่ยังมีถังเปล่ามีถังเปล่าอ้าวเกิดอะไรขึ้น
เออ
หลุดเหรอ
หลุด
ชิบหายแล้ว แล้ว แล้วผมทำไงเนี่ย <laughs> นี่ โจโคโบปลากลัวได้ยังไงล่ะ โอ้โห สภาพยาแม่งแบบ หวังว่าเวอร์ชันเต็มจะดีกว่านี้
แคปคอมบอกว่าเวอร์ชันเต็มแก้เสร็จแล้วแต่มึงเอาเวอร์ชัน มีปัญหานี้ไปเล่นก่อนนะ
อืม
แต่ภาพอย่างเบลออะ เบต้า
จริง
เบลอกว่าคอมอีกอะ
โอเค เจอ target แล้ว อีก มาเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย อืมอืมเอาดิเอาดิเอาดิ
ตีตัวอะไร
ตัวที่อะไรไม่รู้
มันชื่ออะไรนะจำได้ละ เฮ้ย โอเซเซ
ตัวรูปร่างเป็นรูปร่างเป็นยังไงวะ
หนอนหนอนดินหนอนตาไหลหนอนดินนะเนี่ย
ปลาไหล
อ๋อบานาน่า ไม่ยาก
แต่ไปล่าอัลฟาจากโกมาในหนังชีวิตชิบหายเลย
ใช่เมื่อกี้ล่าแถมล่าไม่ทันจบ quest จบก่อน โอ้ลวงลวงลวง เดี๋ยวโจโคบวมบินได้ด้วย ยังไงโจโคบวมบินได้โอ้ สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ยแผลแผลแผล แผลไม่เอาดิ
เปีย
ไปไปท่ารีไวแอคแมน วู้ แผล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  มา
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
ตกใจ
ขออภัยด้วยมันเป็นวอลคายที่ผมชอบทำขึ้นมาตอนมันมีเท่ๆเกิดขึ้นขอโทษขออภัยด้วย โอ้ย
บ้า
ว้าเอือ กระเด็น โอ้ย อย่างน้อยมันตีไม่อย่างน้อยมันก็ตีไม่แรง ยากก่อนยากก่อน
ไม่เป็น แต่รอบหน้าเล่นไอ้นี่บ้างวะดาบดาบคู่บ้างวะกูชอบอาวุธคู่อยู่สอง
เอาเจ๋ง โอ้ยโดนพอดีไอ้ โอ้ย โอ้ติดสถานะ ต้อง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 แดกนาเบอรี่แป๊บนึง นาเบอรี่นาเบอรี่กิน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  โอเคฟื้นละ
Aim for the head
เยอะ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  ตายหาแล้ว ลืมรับลืมรับแป๊บนึงลืมรับลืมรับ ที่รับอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไง แป๊บนึง ขออนุญาตแป๊บ รับสิรับสิ โอเคเขียว
เข้าใจได้
อ๋อข้ารีไวเอ็กแมน เฮีย เพราะตอนนี้เอาก่อนเลยกัน
อันนี้คือ ติล่าสุดยัง
น่าจะใกล้แล้วมันมันควรจะใกล้ตายแล้วใช่ไหมก็นานแล้วนะ
ขึ้นกระโหลกแล้ว
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอ้ยหางขาดว่ะ
เจ๋งเจ๋ง ห่างโอ้เสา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 
ลงมา
นี่คืออะไรเรเดาเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นแหละไอ้นอนนั่นแหละ อี
อ๋ออ๋อไอตัว
อี
ระวัง
นั้น
นี่
อาวุธอ่ะ
มาแต่เวลาท่ารีไวแอคแมนเฮีย วู้ มา จบแค่นี้แหละ
เออว่ะเนี่ย ถ้ารีวายต้องทำยังไงนะ
ใช้น่ะใช้ใช้เล็งโฟกัสอะเล็งแล้วฟันโฟกัสอะที่
อ่า โฟกัสไซต์
ที่ที่แผล
มันคือโฟกัส จำได้มันคือโฟกัสไซต์
ขึ้นแผล ใช่ ลองละ โหใช่เลยโอ้โหโคตรเท่เลย
ตอนแรกอ่ะจะเห็น เฮลทีวีอ่ะ
ยี่เสร็จ
จะไปเปจะไปเป็นเมนดาบคู่เพราะอย่างนี้แหละ
ตอนแรกนึกว่า moveset ซับซ้อนก็ไม่ไม่นะคือโฟกเน้นกับไอ้ท่าไอ้เล็งเล็งกด อาร์ หนึ่ง โฟกัสไซเออ
ภาคนี้รู้สึกแบบแต่ข้อเสียคือมันมันคือระยะแม่งโคตรพ่อโคตรแม่สั้นเลย
อืม
ปิด quest เถอะ
หลังจากนั้นเซิร์ฟเวอร์ PSN ก็บึ้มครับ โอเค bye